ในในช่องคอมเมนต์ของของของ Facebook เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ในช่องคอมเมนต์ของ YouTube เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มีคนส่งข้อความแสดงความอาลัย กู้ภัยท่านหนึ่งผมเรียกท่านผมภูมิใจนะ
เขาเรียกกันว่าพี่โตพี่โต
นักการเมือง ผมจะใช้คำว่าคนหนึ่งแต่กู้ภัยจิตอาสาที่ไปช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ผมเรียกท่าน
ผู้เสียสละอืม
ผมเรียกท่าน มีกู้ภัยจิตอาสาที่ไปช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ท่านหนึ่ง
ค่ะ
จังหวะที่จะกลับบ้าน
อืม
เสียชีวิต
เศร้ามากนะ
เข้าใจว่าเหนื่อยมากเหลือเกิน
คงปฏิบัติภารกิจอะหามรุ่งหามค่ำอะ
เหนื่อยมากเหลือเกิน เข้าใจว่าเหนื่อยมากเหลือเกิน ร่างกายอาจจะมีโรคประจำตัวอะไรอยู่แต่ภัยหามหามรุ่งหามหามค่ำไปตรากตำพอโทรมถึงจุดหนึ่งมันน็อกเลย
อืม
เออ กู้ภัยท่านนี้ เรียกกันในแวดวงว่าพี่โตฉลามภัยศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่ เขาบอกพี่โตคนนี้นี่ข้อความที่เขาเขียนมานะทุ่มเทช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ยะลา
นะครับ
แล้วก็เกิดอาการแน่นอกระหว่างเดินทางกลับ
ครับครับก็ในช่อง
อืม
คอมเมนต์ Facebook ของเจาะลึกทั่วไทยคุณพิสถานก็เข้ามาแห่อะไรเป็นคนแรกๆเลยนะแห่อะไรพี่โตฉลามชัยศูนย์สามสี่ทุ่มเทช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ยะลาเกิดอาการแน่นหน้าอกระหว่างเดินทางกลับแล้วก็น็อกเลย ก็เข้าใจว่าวิ่งช่วยทั้งหาดใหญ่วิ่งช่วยทั้งยะลาด้วยยะลาก็น้ำท่วมก็มีคนตายนะ
โอ้ ไกลนะใช่
มีคนตายนะ
แล้วการเดินทางการอะไรด้วยนะ คงไม่ได้พักอ่ะเดี๋ยวขึ้นจอให้ดูรูปนะคะ นี่คือพี่โตค่ะ
พี่โตอ่ะโอเค
พี่โตฉลามภัยศูนย์สามสี่
มาอินโฟกราฟิกชิ้นนี้ เราหยิบฉวยมาจาก โลกออนไลน์เขาแชร์ต่อกันสั่นหวั่นไหว ก็มีภาพของพี่โตในชุดจิตอาสา
ใช่ค่ะ
ในชุดกู้ภัย
เราต้องเชิดชูเกียรติให้กับพี่โตเขา
บรรทัดแรกเอ่ยชื่อพี่โตพี่โตฉลามภัยศูนย์สามสี่ จากนั้นคือข้อความไว้อาลัย
ใช่ค่ะ ฮีโร่เสื้อเขียวทีมกู้ชีพฉลามภัยจังหวัดยะลา จากไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังล้มป่วยกระทันหันจากภาวะหัวใจวายขณะกลับจากภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหาดใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่ส่วนหน้า ขอแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียบุคลากรผู้กล้าผู้ทุ่มเทช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยและประชาชนในทุกสถานการณ์ พี่โตคือกำลังสำคัญด้านกู้ชีพผู้ภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้ความเสียสละ จะอยู่ในความทรงจำ ของทุกคนตลอดไป ขอคารวะนะคะพี่โตฉลามภัยศูนย์สามสี่ค่ะจากใจจริงๆนะคะ
ด้วยความ ด้วยความเคารพนะ มันยิ่งใหญ่กว่าการไปผัดข้าวแจกชาวบ้านแถวๆหาดใหญ่
นี่ว่าใครอ่ะ ใครไปผัดข้าว
ใครไปผัดข้าวอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครไปผัดข้าวกลางน้ำท่วม
อย่าไปผัดเชียวนะพี่ดนัย อืม อย่าทำเชียวนะ
อ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งอินโฟกราฟิกที่แชร์ต่อกันในโลกออนไลน์เยอะมาก
ใช่ค่ะ ก็เป็นภาพพี่โต
อินโฟกราฟิกไม่ใช่ครับอินโฟกราฟิกชิ้นนี้อินโฟกราฟิกชิ้นนี้แห่อะไร
เป็นภาพพี่โต เป็นอีกภาพหนึ่งของพี่โตนะที่เขาทำด้วยรักแล้วก็แสดงความอาลัยถึงพี่โตนะ
ครับคือคือคือ
เป็นภาพพี่โต
อินโฟกราฟิกชิ้นนี้ข้อความบรรทัดแรกด้วยรักและอาลัยยิ่งขอไว้อาลัยและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว จากบรรทัดต่อไปก็คือนายเชิดพงศ์ปิยะวรรณางกูล
หรือพี่โตนั่นแหละ
หลังจากนั้นก็ก็ก็น่าจะเป็นการแสดงความไว้อาลัยจากทีมกู้ภัยแม่กอเหนี่ยวสองศูนย์สี่
เป็น แม่กอเหนียวสองศูนย์สี่ณวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปด
เออโอเค
ณโรงพยาบาลปัตตานี
นะโอเค
เศร้าเหมือนกันเนอะมาสูญเสียคนดีๆคนกล้าคนที่เสียสละทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
นะ ก็นับเป็นศพต่อเนื่องจากศพชาวบ้าน
ค่ะ ใช่
หาดใหญ่ที่ตายได้ไหม
ก็แล้วแต่จะมองแบบนั้นก็ได้ก็ถือว่าพี่โตพ้นทุกข์ไปสบายแล้วนะคะ
เอานะโอเค
ไปสู่ภพภูมิที่สุขสงบตลอดกาลใช่
เนี่ยตายอย่างยิ่งใหญ่ ตายอย่างยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่แล้วทุกคนทั่วสารทิศพูดถึง พี่โตฉลามภัยศูนย์สามสี่
ตอนนี้ตอนนี้ ในโซเชียลมีเดียเขาแห่แชร์ต่อๆกัน
แล้วก็แสดงความอาลัยต่อครอบครัว
ทั้งคนที่รู้จัก พี่โตและคนที่ไม่รู้จักพี่โต
เพิ่งมารู้จักตอนนี้ก็มี แต่ก็แสดงความอาลัยถึงพี่โต
รู้ว่านี่คือจิตอาสาที่ไปช่วยน้ำท่วมจบ สั้นๆไม่ต้องผัดข้าวแจกน้ำท่วมทุกคนก็จดจำทุกคนก็เชิดชูทุกคนก็อะไร
ใช่เป็นผู้เสียสละผู้กล้า
แค่นี้จบ
ค่ะ
นะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่โตด้วยนะคะจากใจจริงๆค่ะ
อืม แย่จังอ่ะอยู่กับ